จังหวัดอุตรดิตถ์ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และธรรมชาติอันงดงามด้วยคำขวัญประจำจังหวัดที่ว่า เหล็กน้ำพีลือเลื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลก ตั้งอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดแพร่และน่านทิศตะวันตกติดกับสุโขทัยทิศใต้ติดกับพิษณุโลกและทิศตะวันออกติดต่อทั้งจังหวัดพิษณุโลกและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จังหวัดอุตรดิตถ์มีพื้นที่กว่า เจ็ดพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตรแบ่งการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ หกสิบเจ็ด ตำบล และ หกร้อยสิบสาม หมู่บ้าน มีประชากรกว่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า คน โดยมีชายแดนติดต่อกับสปป.ลาว ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ในพื้นที่อำเภอบ้านโคกและอำเภอน้ำปาด และมีจุดผ่อนปรนการค้าตามแนวชายแดนถึง สิบห้า ช่องทาง สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ วัดท่าถนน อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก เขื่อนสิริกิติ์ บ่อเหล็กน้ำพี ภูสอยดาว อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์มีการบังคับบัญชาดังนี้ พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป็กทองเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และมีรองผู้บังคับการจำนวนหกนายรับผิดชอบงานตามที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ พันตำรวจเอกสุเทพประภากรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์รับผิดชอบศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พันตำรวจเอกสิริโชติธเนศประภารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ รับผิดชอบงานบริหารและงานจเรตำรวจรวมถึงศูนย์ปฏิบัติการและศูนย์บังคับและต่อต้านอากาศยานหรือโดรน พันตำรวจเอกสุทธิพงษ์จันพุทธรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ รับผิดชอบงานกฎหมายและคดีศูนย์ปราบปรามการฟอกเงินและอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ พันตำรวจเอกธีรพัฒน์ธารีไทยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ รับผิดชอบงานสืบสวนและงานความมั่นคงศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์และศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม พันตำรวจเอกลิขิตพงศ์ศรีนารางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามงานกิจการพิเศษรวมถึงการลักลอบตัดไม้การกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงและหนี้นอกระบบ ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์มีสถานีตำรวจทั้งหมด สิบห้า สถานี แบ่งเป็นสถานีระดับผู้กำกับการ สิบเอ็ด แห่ง ระดับสารวัตรใหญ่ สอง แห่ง และระดับสารวัตรอีก สอง แห่ง โดยมีผู้กำกับสืบสวนสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนและฝ่ายอำนวยการและหัวหน้าสถานีตำรวจทั้ง สิบห้า สถานีตำรวจตามภาพฉาย ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์มีสายบังคับบัญชาดังนี้ พันตำรวจเอกอำนาจรอดดอนไพรเป็นผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ และแบ่งออกเป็น แปด ฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายอำนวยการหนึ่งงานธุรการและกำลังพล ดูแลงานสารบัญงานบริหารงานบุคคลสวัสดิการและงานศึกษาอบรม ฝ่ายอำนวยการสองงานการข่าวสถิติและศูนย์ปฏิบัติการ ดูแลกิจการข่าวกรองการต่อต้านข่าวกรองและการรักษาความปลอดภัย ฝ่ายอำนวยการสามงานยุทธศาสตร์ ดูแลด้านนโยบายแผนงานโครงการงานวิจัยและงานประเมินผล ฝ่ายอำนวยการสี่งานส่งกำลังบำรุง ดูแลพลาธิการพัสดุอาคารสถานที่ยานพาหนะและงานโยธา ฝ่ายอำนวยการห้างานจิตอาสาและมวลชนสัมพันธ์ ส่งเสริมงานจิตอาสางานประชาสัมพันธ์และกิจการต่างประเทศ ฝ่ายอำนวยการหกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พัฒนาและบริหารจัดการระบบไอทีของหน่วยงาน ฝ่ายอำนวยการเจ็ดงานกฎหมายและวินัย ดูแลงานด้านคดีการร้องเรียนและการดำเนินวินัย ฝ่ายอำนวยการแปดงบประมาณและการเงิน ดูแลงบประมาณการเงินและบัญชีของหน่วยงาน ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้าใจ เข้าถึงและมีการพัฒนา ดำรงตนอย่างตำรวจมืออาชีพและมีคุณธรรม พร้อมยึดมั่นในในหลักนิติธรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชนพี่น้องชาวอุตรดิตถ์อย่างยั่งยืน